รถ turn มาครับคันนี้ครับผมเป็นรถ turn นะ ISUZU ไฟตาตั้งคันนี้สภาพโดยรวมต้องบอกว่า 90% ครับเพราะว่ารถคันนี้รถปี 2010 จด 2011 อายุรถ 10 กว่าปีแต่สภาพยังสวยอยู่เลยครับต้องบอกว่าเจ้าของเก่าดูแลโคตรดีครับรถสีนะเป็นออกสีธรรมชาติครับสีเขียวๆอมฟ้าฟ้าคันนี้ใส่อะไรไปให้ใหม่บ้างคันนี้ครับอย่าซีเรียสนะรถไม่ได้ชนนะแต่ไฟคู่หน้าของเก่าเป็นรถปี 2010 แล้วไฟคู่หน้ามันเหลืองมันแตกลายงาแล้วผมมองแล้วมันไม่สวยเลยเลยเบิกไฟคู่ใหม่มาให้ครับนี่เป็นไฟตาตั้งตัวท็อปเหมือนกันไฟโปรเจคเตอร์กระจังหน้าครับของเดิมอยู่เลยรถไม่มีชนแท้ศูนย์ครับลิ้นหน้าตัวนี้ครับทำสีให้ใหม่เป็นสีเทากันกันชนหน้าก็เก็บสีมาให้ใหม่ครับเพราะของเดิมครับมันลอกมันโดนสะเก็ดหินหมดแล้ว ยางครับผมของเดิมวิ่งมาเกือบโกนและเบิกยางใหม่ให้อีกครับ4เส้นเลยครับ10,000 กว่าบาทครับช่วงล่างทำความสะอาดให้เช็คปีกนกอะไรให้หมดทุกอย่างแล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วของเหลวเคลียร์ให้เต็มระบบหมดเลยครับกันศาสตร์มีให้แท้ศูนย์นะบันไดข้างแท้ศูนย์คันนี้เป็นตัว Hi-Lander ภายในครับเบาะครับ หุ้มเบาะหนังให้ใหม่อีกสีดำเดินได้สีแดงพวงมาลัยรถพ่อชัดๆครับคันนี้นี่ นวมยังอยู่เลยครับกระจกปรับไฟฟ้าและลองสตาร์ทเครื่องดู เครื่องสตาร์ทชึงเลยภายในแอร์เย็นเลยครับเปิดปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลยแอร์ปรับได้4 speed เครื่องเล่นมีให้ CD MP3 ได้หมดยุคนี้มีใครรู้จักกันอยู่ไหมครับ MP3 นี่แน่เกียร์ครับเข้าเกียร์ให้ดู เกียร์เข้าง่ายด้วยถอยหลังก็ง่ายครับนี่สมมติมือเบรกมือแบบดึงครับกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลขไมล์ 250,000 โลวัดรอบวัดความเร็วเรือนไมล์แท้ด้วยเห็นไหมสภาพสวยๆเลย นี่แอร์เย็นคันนี้ cab เปิดไม่ได้นะอย่าถามว่า cab เปิดได้ไหม cab เปิดไม่ได้ครับเป็นตัว Space Cab แม็กไลเนอร์มีให้ยางหลังใหม่เช่นกันท่อเดิมคันนี้ไม่เคยทำท่อซิ่งครับโช้คคู่หลังเบิกของใหม่ให้ D-Max Space Cab กันชนท้ายฝาท้ายซุปเปอร์ไทเทเนียมครับใครใช้เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่จะรู้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ 2,500 ซีเครื่องอึดถึกและแม่งทนมากครับคันนี้นะพร้อมบุกพร้อมลุยแล้วประหยัดด้วยครับคันนี้ไล่ฝ้าหลังมีให้ไฟเบรกดวงที่3กันศาสตร์มีให้ ฝั่งนี้เบาะหนังเหมือนกันทำให้ใหม่ครับสีดำเดินได้สีแดงครับแอร์เย็นเจี๊ยบอยู่เลยแล้วมาฟังเครื่องยนต์ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ เนี่ย เครื่องยนต์เงียบมากรถ10 กว่าปี รถ10 กว่าปีสภาพเครื่องแล้วดูโอ้โหเงียบกริบดูครับมูลงมูเล่คือเงียบหมดสายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนแล้วแผ่นเพจสวยเรียบเนียนต้องบอกว่า เอามา turn ได้ยังไงเนี่ยรถสภาพโคตรสวย10 กว่าปีแผ่นกันความร้อนน็อตฝาไม่ขยับ หม้อเบรก จุด mark อยู่ครบคานหน้าเดิมดูครับแผ่นเพจล้วงได้เลยหมุดแท้แน่นอนที่ทำไปให้คือชุดหน้าครับแค่เปลี่ยนไฟคู่หน้ากันชนหน้าทำสีให้ใหม่แค่นี้เองรถก็ออกมาสวยแล้วคันนี้เพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากครับต้องบอกแบบนี้ครับคันนี้ใครอยากได้ครับโทรหาปุ้ยที่เบอร์084 994 946คันนี้รถปี 2010 จดปี 2011 ราคาครับ 285,000 บาท คันนี้ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ครับ ผ่อนได้ 3 ปีถึง 4 ปีค่างวดอยู่ 7,000 กว่าบาท สามารถส่งได้แต่ข้อดีของการส่ง 7,000 กว่าบาท นั่นก็คือส่งระยะสั้นหมดไวได้รถเร็วเล่มเร็วแน่นอนครับ ใครสนใจโทรหาปุ้ยที่เบอร์ 084-994-9466 รถสวยมากครับ สมบัติพ่ออย่าล้อเล่นนะ